XPENG ก่อตั้งโดยสตาร์ทอัพจากจีน 3 ท่านครับ ที่ร่วมกันใส่เทคโนโลยีเข้าไปมากมาย XPENG จะมีทั้ง รถยนต์ บินได้แล้วก็มีหุ่นยนต์ และนี่คือ X9 ที่เรากำลังจะขับ จะเห็นว่าหน้าตาที่ค่อนข้างจะล้ำมากกันชนหน้าจะเป็นลักษณะแบบไล่โทน ไฟจะเรียวยาว ตัวรถจะลาดเอียงค่อนข้างเยอะ ไฟแน่นอนเป็น LED ทั้งหมด ยางขนาดใหญ่ค่อนข้างใหญ่มาก เปลี่ยนยางถึงหลายตังค์ครับ แต่ว่ามันก็ทำให้ตัวรถนั้นสวยมากขึ้น มีโลโก้อยู่ด้านข้าง ขณะที่ด้านหลัง ก็จะมีความเฉียบคมไฟท้ายแบบเรียวยาว ค่อนข้างเคลียร์นะครับ แล้วต่างจากรถตู้คือ ด้านท้ายจะมีส่วนลาดเอียง มีคำว่า XPENG แต่ว่าไม่ค่อยเห็นนะครับ ที่น่าสนใจของเขาก็คือ ตัวรถนี่ยาวมาก 5 เมตรกว่า และที่ผมชอบก็คือประตูรถขนาด 1 เมตรกว่าๆครับ เปิดออกมาทิ้งกว้าง ตอนนี้จะมีซีรีส์เดียวคือเป็นเบาะนั่งแบบนี้ทั้งหมดเป็น captain seat บุด้วยหนัง เดี๋ยวเราลองขับกันครับ มาลองกันครับกับรถ MPV หรือ SUV
MPV Coupe
MPV Coupe รถไฟฟ้านะครับของ XPENG แต่ น่าแปลกใจที่ พวงมาลัยกลับไม่เป็นไฟฟ้า ใช้ปรับมือนะครับ แต่ว่าอย่างอื่นนี่ใช้ไฟฟ้าทั้งหมด
ครับ
และมีระบบขึ้นลงย่อตัวเพื่อให้ ขึ้นลงได้สะดวกขึ้น เดี๋ยวผมขอแนะนำผู้เชี่ยวชาญของ XPENG ที่มาร่วมกับเรา สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ช่วยแนะนำตัวนิดนึง
ได้เลยครับผมชื่อชานะครับเป็น Product Planner นะครับ ครับผม
เป็น Product Planner เพราะฉะนั้นจะรู้จัก Product ทั้งหมด
ครับ
หน้าจอนี้กี่นิ้ว
17.3 นิ้วครับ
ถ้ามีจออีกตัวหนึ่ง 21
7 ใช่ครับผม ก็ความคมชัดทั้งหมด 3K ครับตัวนี้แล้วก็รองรับพวก YouTube ดูได้หมดขณะขับขี่ก็ดูได้แต่ว่าต้องไปตอบ กดเรื่องของความปลอดภัยก่อนแต่ก็แนะนำว่าขณะขับขี่ก็ไม่ควรดูนะครับแต่จอหลังดูได้อันนี้
อือฮึ
และอีกทั้งยังมีสายในเรื่องของสาย Capture Card ที่สามารถเอาสายเสียบเข้ากับโทรศัพท์
อ่าฮะ
iPad ทุกอย่างก็คือ Mirror ขึ้นจอได้ โทรศัพท์มีอะไรเราสามารถดูผ่านจอตรงกลางหรือข้างหลังได้หมดครับ
แล้วก็แต่ว่ามันก็สามารถใช้ Wi-Fi ได้
ได้เหมือนกันใช่ครับผม
แต่ว่ามีเพิ่มขึ้นมาคือปกติมักจะไม่ค่อยมีสาย
อืม
ใช่ไหม
ใช่อันนี้เรามีสายด้วยครับผม
การปรับแต่งรถ
ครับ เรื่องของการปรับแต่งรถสามารถปรับได้ละเอียดมากๆแม้กระทั่งพวงมาลัยปรับหนักเบาได้
อือฮึ
น้ำหนักเบรกก็ปรับได้นะครับ
อ่าฮะ
ช่วงล่างก็ปรับได้เช่นกัน ก็คือปรับได้หมดเลย บางท่านเนี่ยอาจจะไม่ชอบเบรกตื้นเบรกลึกก็
อ่าใช่ใช่ใช่
เลือก เลือกตามความชอบได้เลยครับนี่
อือฮึ
รวมถึงช่วงล่างก็ปรับได้เช่นกัน แต่ช่วงล่างเขาจะปรับเองตามความเร็วอยู่แล้วนะครับรวมถึงการ regen เนื่องจากคันนี้เป็นรถไฟฟ้าเนอะเขาก็สามารถปรับ regen ได้หรือการหน่วง จะหน่วงกับต้องการ
อ่าฮะ
feeling เหมือนรถน้ำมันก็ปรับ low ต้องการความเป็นไฟฟ้าก็ปรับแบบ
อ่าฮะ
X pedal ก็ได้ แต่ X pedal ของเราก็คือเวลาเรา
อืม
ยกคันเร่งออกเนี่ยมันยังไหลอยู่บ้าง ในช่วงในความเร็วต่ำไหลอยู่ 1 2 1 2 ประมาณนี้นะครับ เพราะธรรมชาติ X pedal เวลาเรายกคันเร่งออกหมดเนี่ยมันจะจอดหยุดนิ่งเลย
อ๋อ
แต่ของ XPeng จะไม่ใช่นะครับ
ฮะ
เนี่ยลองดูได้ช่วงลงช่วงล่างนะครับ อยากให้ลองดูช่วงล่างคันนี้ว่านุ่มแค่ไหนนะครับ
ขนาดแบตเตอรี่
อ๋อขนาดแบตเตอรี่อยู่ที่ 101.5 กิโลวัตต์อาวนะครับ เป็นแบบประเภท M
101.5
ใช่ครับผม
เยอะมากเหมือนกัน
ใหญ่ครับผม
ใหญ่มากเพราะฉะนั้นวิ่งได้ไกล
วิ่งระยะทางวิ่งอยู่ที่ 590 ตามมาตรฐาน WLTP ครับ
550ก็เกือบถึงเชียงใหม่แล้วประมาณเกือบถึงลำปาง
ใช่ครับผม
เพราะว่าเชียงใหม่มัน700กว่ากิโล
ถูกต้อง
อ่าฮะ
แวะชาร์จสักนิดนึงแล้วก็ไปได้
อืม
เรื่องของระบบความปลอดภัยก็คือมีครบ ช่วยการเตือนด้านหน้า ด้านข้าง ด้านหลัง มีหมด
อืมฮึ
Adaptive ก็มี และเป็น Adaptive ที่แบบเวลาเข้าโค้งมันก็จะมีการชะลอความเร็วให้ด้วย
อ่าฮะ
รวมถึงเร่งแซงให้ก็เช่นกัน เรียกได้ว่าคันนี้มีทุกอย่าง
อ่าฮะ
เราสามารถเลือกปรับความไวของเซ็นเซอร์ได้ จะปิดก็ได้ครับ แล้วแต่เราเลยอันนี้
อืม
และหน้าจอทุกอย่างก็ควบคุมผ่านหน้าจอตรงนี้นะครับ หรือพวงมาลัยก็ได้เช่นกัน ใช้งานง่าย หน้าจอเขาแบ่งเป็นหมวดหมู่อย่างชัดเจนอันนี้
พวงมาลัยดีนะไม่เลอะเทอะไม่เยอะแยะเกินไป
ครับ ใช่ ความหนาของกิ๊บพวงมาลัยก็กำลังดีนะ ไม่เล็กไปไม่หนาไป
อืมฮึ
เพราะเป็นหนัง Nappa ส่วนเบาะก็เป็นหนัง Nappa เช่นกันนะครับพวกนี้
อืม
เนี่ยกระจกมองหลังก็ที่จริงมันเป็นแบบ ดิจิตอลด้วย ถ้าเรากดข้างบนตรงนี้ เห็นไหมครับ นี่ในเวลากลางคืนก็ช่วยได้เยอะ
อืมฮึ
ไม่ชอบก็สามารถปรับเป็น
อ่าฮะ
manual ก็ได้ หรือถ้าเกิดเราเปิดจอตรงกลางตรงนี้มา ตรงนี้เขาจะปรับเป็นแบบนี้เลย ให้อัตโนมัตินะครับ zoom in zoom out ได้ ปรับขึ้นลงได้เช่นกันนะครับแต่ถ้าเกิดชอบแบบเดิมก็ไม่ว่ากัน
อืมฮึ อืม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 
เครื่องเสียงก็เป็นของ Sopera ครับจำนวน 23 ตัว แล้วก็เป็นแบบ Surround System ด้วย เหมือนอยู่ในโรงหนัง IMAX เลย อันนี้
23ตัว
ใช่ครับผม
จะเยอะไปไหนเนี่ยถอดไป
Surround มากๆอันนี้
ถอดไปเอาแม่เหล็กมันได้ไหม
<laughs> เป็นแบบ Dolby Atmos ด้วย แบบโหดีมากเวอร์ชันล่าสุดเลยอันนี้
อืม ยังก็ดูหนังโรงดิจิตอลเลยนะเนี่ย
อย่างนั้นเลยครับผม คือดูหนังกันเพลินๆ เวลาแบบ ถ้าคุณแม่คุณพ่อไปส่งลูกหรือรับหรือรออะไรก็ตามแต่ก็สามารถเนี่ยมาเปิดหนังดูนอนชิลๆเบาะโน้ต4ตำแหน่งนะ ปรับได้
ขนาดของตัวหนังสือหน้าจอ
ปรับได้ครับอันนี้
ปรับได้ด้วย
นี่ครับผม สามารถเลือกปรับได้
อ่าฮะ
นี่ อันนี้คือฟอนต์กลางๆอยู่ ผมปรับแบบใหญ่ก็ได้ เห็นไหม ก็ใหญ่ขึ้นมาหน่อย
อ่าฮะ
เนี่ยเล็กสุดก็ได้แต่เล็กสุดผมก็มองไม่ค่อยเห็นเหมือนกัน เนี่ย เลือกได้อันนี้ส่วนแอร์ก็อยู่ตรงนี้ครับเนี่ยกดแอร์มาใช้นิ้ว
อ๋อแต่แอร์ยังอยู่ในจอนะ
ใช่เนี่ยเลือกได้ไหม
เพราะปกติเนี่ยผมจะเกลียดมากถ้าพวกแอร์เนี่ยอยู่ในจอเพราะว่า
ซ้ายขวา
แอร์มันเป็นอุปกรณ์ที่จะปรับบ่อย
อ๋อ จริงครับผม
แล้วถ้ามันไปอยู่นั้นมันก็ต้องใช้สมาธิในการไอ้นั่นไม่เหมือน manual ที่ประเภทกดเอา
คือถ้าเป็นแบบปุ่มมันจะง่ายกว่าอันนี้เราก็พยายามทำให้มันง่ายขึ้นก็คือจะมีตรงนี้
นะฮะแต่ว่า
เนี่ยกดทึกได้เหมือนกัน อะไร
อันนี้ก็ดีขึ้นในแง่ที่ว่ามันสามารถดึงลงมาอยู่ข้างล่างได้
ใช่ครับผม
อืม
ยังไม่พอคันนี้มีน้ำหอมด้วยครับผม
น้ำหอม
กดตรงนี้ครับปึ๊บ นี่ ก็เลือกได้
เราเลือกกลิ่นได้ไหม
เนี่ยครับผม
มีกลิ่นอะไรบ้างเนี่ย
ครับผมมีเซด้าครับผมแล้วมี citrus แล้วก็มี blossom เลือกได้
อืม อ่าฮะ แล้วถ้าหมดแล้วทำไงอ่ะ
มาเติมที่ศูนย์ได้ครับผม
มันมีหมดไหม
<laughs> มาเติมที่ศูนย์ได้อยู่นี่ครับผม
อ้าวเหรอ
นี่ เห็นไหม ซีด้า
อืมโอ้โหขนาดนี้ขวดน้ำหอมยังมีตัวชิป
เห็นไหมมันสลับกันได้มันรู้ว่าอันนี้คือกลิ่นนี้นี่กลิ่นนี้
กลิ่นนี้อ่ะฮะ มันจะเวอร์ไปไหมเนี่ย
เนี่ยลอง <laughs> ปรับได้จะเอา strong light ก็ได้หรือจะปิดก็ได้ครับอันนี้
<laughs> อ่าฮะ
งั้นระหว่างขับขากลับนี่ผมก็จะเอากลิ่นอะไรดีเอานี้ก็ได้
อืม
อือฮึ เนี่ยลองดูเดี๋ยวมันก็จะค่อยๆออกมา
อืม นี่ไว้หลอกล่อสาวๆป่ะเนี่ย
<laughs> ก็ส่วนหนึ่งครับอันนี้ เพื่อเพิ่มความสุนทรีในการขับขี่
<laughs> ระบบเกียร์
ครับผมเกียร์จะเป็นเกียร์ single speed ครับตัวนี้ก็คือมีเกียร์เดียว
single speed เกียร์เดียวอ่าฮะ
ใช่ ก็คือตามรอบมอเตอร์เลย
อ่าฮะ
อือฮึ
ใช้โยก
ถูกต้องครับผม
ขึ้นลง
ใช่ครับผมจอดก็กดเอาข้างๆอือฮึ
นะฮะ อืม เอาละครับเดี๋ยวเราค่อยๆออกไปแล้วก็คุยไปหลายคนอาจจะบอกว่ามันเป็น รถตู้หัวจรวด
ครับ
ที่ค่อนข้าง หน้ายาว
อือฮึ
แล้วก็มี ทัศนวิสัยที่ค่อนข้างกว้างกระจกบานใหญ่
ครับ
เสาเอยื่นไปยาวมาก เขาบอกว่ารถคันนี้ มีสัมประสิทธิ์ แรงเสียดทานนี่ต่ำมาก
ใช่ครับ 0.22
ใช่ 0.22 นี่เท่ากับพวกรถสปอร์ตเลยนะครับ
ใช่ครับผม
พอรถทั่วไปเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะประมาณ 3.0
ใช่ครับ
แต่พอมาเจอรถคันนี้เนี่ย 2.2 นี่ รถสปอร์ตบางยี่ห้อนี่ยังสู้ไม่ได้
ใช่แล้วเขาจะมีข้อมูลตรงที่ว่าทุกๆ 0.1 เนี่ยเขาก็จะช่วยเพิ่มระยะ กิโลเมตรประมาณ9กิโลเมตร
อืม
ครับผม นะครับช่วงล่างอันนี้ผมปรับแบบ comfort นะครับ ไม่ปรับแบบ standard
เป็นมอเตอร์เดี่ยว
มอเตอร์เดี่ยวขับหน้า
ขับหน้า
ใช่ ดังนั้นถ้าเกิดเรากดกระทืบคันเร่งเร็วๆต่อออกตัวก็จะมีอาการ torque steer และการดิ้นนิดนึง
อือหืออือหือ
ซ้ายขวาซ้ายขวาครับผม
ใช่ แต่เขาบอกว่า
ครับ
รัศมีวงเลี้ยวนี่แคบมาก
ใช่ครับผม
แคบกว่ารถซาลูนของตัวเองรุ่นของยี่ห้อตัวเองซะอีก
ใช่ตัว G6
เพราะว่ามันมีระบบ
เลี้ยวสี่ล้อ
หลั งนี่เลี้ยวได้
ใช่ครับผม
กี่องศาครับ
5 องศาครับผม
5 องศานี่ช่วย ลดความกว้างของวงเลี้ยวลงไปได้เยอะนะครับ
ถูกต้องเลยครับก็คือขับไปที่แคบๆบางทีคุณผู้หญิงมาขับอย่างเงี้ยไม่มั่นใจก็
อ่าฮะ
หายห่วงฮะอันนี้สบายใจได้เลยเลี้ยวสบายเลี้ยวแบบไม่ต้องตีวงเผื่อใช้คำนี้ดีกว่า
แต่ผมว่า กล้องรอบคันนี่มันก็ช่วยไปเยอะแล้วเนี่ยว่าเราเลี้ยว
ใช่ครับผม แบบอยู่แบบเส้นเอกมัยพระโขนงไปส่งลูกที่โรงเรียนอย่างเงี้ยที่แคบๆซอยแคบๆช่วงแบบชั่วโมงแบบ
ดู
rush hour รถติดๆอย่างเงี้ย
ใช
ส่บายครับผม
แล้วอัตราเร่งเขานี่0 ถึง 100นี่7 วิกว่า
จุดเจ็ด ใช่ครับผม
ๆนี่มันไม่ใช่ รถตู้ไม่ใช่รถ SUV แล้วล่ะครับมันแทบจะเป็นรถสปอร์ตเมื่อก่อนที่ผมจะขับเนี่ยผมมาลองนั่งอยู่ด้านหลัง
ตอน อือฮึ
เบาะสอง มันสบายมาก
ครับ
ๆแล้วพอมาขับนี่ก็ยังค่อนข้างโอเคสบายเพราะว่าเหมือนกับว่ายอมให้เจ้าของเนี่ยมาขับ ไม่ให้เป็นคนนั่งอย่างเดียวอะไรเงี้ย
ใช่ต้องบอกเสน่ห์คันนี้คือเราสามารถจะเป็นคนขับก็ได้จะเป็นคนนั่งข้างหลังก็ดีครับผม
นะฮะ จะเห็นว่าอัตราเร่งนี่ของ รถนี่ค่อนข้างดี โดยที่ตัวรถนี่สามารถที่จะปรับระยะของความสูงได้
ครับ
เยอะไหมฮะ
สูงได้40ครับผมลงได้สูงสุดถ้าเกี่ยวกับการขับขี่นะลงได้สูงสุด30แต่ถ้าเกิดเราโหลดของเพิ่มด้านหลังมันสามารถลงได้ตี้อีกเป็น50ครับผม
อืม
อือฮึ
อย่างที่ผมบอกตอนแรกที่ขึ้นมาว่า มันสามารถพอจอดปุ๊บเนี่ยมันจะลดความสูงลงเพื่อให้ลงได้สะดวกหรือขึ้น
ตอนขึ้นได้สะดวกใช่ครับผม
ใช่ไหม ใช่
เพราะตอนจอดเนี่ยรถมันก็พอเราปิดประตูทุกอย่างปุ๊บมันก็จะลงต่ำให้สุดเลย แล้วเราก็พอรอบหน้าเรามากลับมาใช้รถใหม่ผู้โดยสารทางด้านแถว2แถว3ก็ขึ้นลงสะดวกขึ้น
อืมฮึ ระบบช่วงล่างเป็นไงฮะ
ครับ ช่วงล่างตรงนี้ข้างหน้าจะเป็น Double Wishbone ครับด้านหลังจะเป็น Multi Link เป็นแบบ Multi Link แบบอิสระด้วยแล้วก็โช้คจะเป็นโช้คกับถุงลมนะครับและเป็นถุงลมที่อยู่ในโช้คเลย
อืม
ข้อดีก็คือว่าตัวถุงลมพอมาอยู่ในโช้คเนี่ยมันทำให้ไม่สูญเสียพื้นที่เก็บของด้านหลัง
ใช่เพราะปกตินี่ส่วนใหญ่ถุงลมเนี่ยมันมักจะอยู่ด้านนอก
ด้านท้ายใช่ครับผม
อะไรเงี้ย
ใช่ดังนั้นตรงข้างหลังของเราก็เลยทำเป็นหลุมได้มันก็ไปสอดคล้องกับตัวที่เป็น
อืม
Magic Storage ที่พอเราด้านหลังก็สามารถใช้นิ้ว2นิ้วหรือด้านหน้าก็ได้กดไปปุ๊บมันก็จะพับเก็บลงตรงหลุมนั้นเลยเรียบนอนปิกนิกก็ได้นอนใส่ของอะไรก็ได้ครับผม
อ่าฮะ อืม ตอนนี้ราคา
ราคา279ครับ
279 ไม่ถึง3
ครับผม
ล้าน
อือฮึ
นี่เอามาไว้ฆ่าใครหรือเปล่า
<laughs> ครับผม
หัวเราะอย่างนี้มีในนะ
ครับผม ก็ให้เป็นลูกค้าให้แบบเป็นตัวเลือกละกันครับผมให้เป็นตัวเลือก
อืม
เดี๋ยวลูกค้ากำลังดูมองเป็นรถ
โห
MPV อยู่ก็ขอให้ X เสริมเป็นแบบแบรนด์ที่อยู่ในใจแบบเป็นแบรนด์คู่เทียบละกันอย่างเงี้ยครับ
สอง ใช่ใช่มัน แล้วถูกกันเยอะนะ
ครับ
ถูกกว่า แบรนด์อื่นๆพอสมควร